นี่ไงเจอทางของเราละ มันคือเกมสร้างเมืองอย่างสงบสุขนี่เอง สุดยอดไปเลย ตัดต้นไม้ก่อน บับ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 ตัดต้นไม้เสร็จแล้วไงต่อวะ อ้าวแล้วมันไม่เก็บต้นไม้เหรอเหลือแต่ตอไว้อย่างเงี้ยเหรอ ตัดกัน เออเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว เฮ้ย เจ๋งว่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อขุดเหมือง อ่าอันนี้ขุดเหมือง อ่าไหนๆก็ขุดแล้วขุดให้หมดเลยแล้วกัน ได้ต้นไม้ได้เหมืองแล้วป๊าบเออสร้างบันไดว่ะ สวย นี่อะไรครับ เอาคราฟเหรอ อ่ะโอเคได้แผ่นไม้มาหนึ่งแผ่น แล้วทำไงต่อ เอา โอ้เอาแผ่นไม้มาวางเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นไม้ไม่พอเหรอต้องไปตัดต้นไม้เพิ่มเหรอแล้วไอ้นี่มันล็อกลูกศรมันชี้อะไรให้เราลักหนาวเนี่ย เออมันต้นไม้ไม่พอมันต้องไปตัดมาเพิ่มโอ้โหไอ้ลูกศรนี่ก็ชี้จัง เออเอาวะอ๋อต้นไม้เท่าไหร่นะ ห้าใช่ไหม ห้าได้แผ่นไม้หนึ่งโอ้โหไม่กว่าจะสร้างบ้านแต่ละหลังนี่มันก็ลำบากยากเข็ญว่ะ เออ ฮึบ เออเอาอะไรนี่ก็บังจังเลย สามต้องไปหาตอไม้อีกห้า ไปครับตอไม้ <laughs> ผมนอนแล้วแม่มา <laughs> นอนหลับฝันดีครับผมคาโก้เฮ้ยจริงๆคาโก้มันต้องนอนหลับตั้งแต่ตอนไอ้นี่แล้วนะ โดนหมัดลุงเข้าพุงกะทิอ่ะแล้วก็ส่งไปนอน เอ้ยเอาว่ะเอาอะไรอ่ะ แล้วอันนี้มันเมื่อกี้มันสร้างอะไรวะเนี่ยอ๋อสร้างไอ้นี่เหรอ แผ่นดินเพิ่มเหรอแล้วนี่อะไรอะครับ เฮ้ยโอ้โหอันนี้ต้นต้นใหญ่เลยนี่ว่า อุ้ยชำชำ งานเนี้ย ขาดแผ่นไม้ ขาดแผ่นไม้สามอัน เอออุ้ยเอาว่ะเจริญเติบโตว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะ ตัดต่อตัดต่อ ตัดไปเรื่อยตอนเนี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะมีไม้สีทองด้วยเหรอ เฮ้ยเฟี้ยวว่ะเฮ้ยเพลงมันดูสดใสดีว่ะ เฮ้ย เออเพลงมันเพราะดี เปิดเพลงกัน เออเพลงมันเพราะอยู่นะ เออ ตัดต่อ ยาวไป อืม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  อืมอืม เฮ้ยโหบ้านโอ้ยตรงนู้นปราสาทใหญ่เลยว่ะ โอ้โหบ้านเราจะเจริญเติบโตแบบนั้นได้ไหม เฮ้ยเราค่อยๆสร้างของเราทีละเล็กทีละน้อยก่อนแล้วกัน ตัดแหลกตัดแหลก ตัดแหลกครับ อืมอืมอืมอันนี้สร้าง อืด เออครับก่อน โหต้องใช้แผ่นไม้โคตรเยอะเลย สิบห้าอันน่ะ โห ตัดต้นต้นเอ้ยแต่ต้นไม้นี่มันก็โตไวว่ะมันตัดแป๊บเดียวก็โตละ อืมเออแถวนี้มันตัดง่ายตัดง่าย เดี๋ยวเราสร้างอันนี้ก่อนไม่รู้อะไรอ่ะ โอ้โหนี่มันขยายพื้นที่ว่ะแล้วเราไม่ขยายแล้วเราไปทำอย่างอื่นได้ไหม นะไปดูกัน ลุง อะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะ อ๋อมีของขายตรงนี้ด้วย เป็นโรบัคงั้นเลยเจริญละเฮ้ยโหมีไอ้นี่ด้วยว่ะ มีปลูกข้าวโพดด้วยว่ะเฟี้ยวอ่ะเฮ้ย เตลเหรอ เตอุ้ยตัดต้นไม้มาขายได้ไหมวะ ลองนี่ลองนี่ ตัดต้นไม้มาขายซะเลย เอาขายไม่ได้โธ่เอ้ย เฮ้ยตรงนี้ต่อไปทำอะไร เฮ้ยอะไรอะ เฟี้ยวอยู่ ตัดก่อนตัด ต้องขยายแผ่นดินให้มันเติบโต เออ เอ้า อะไรวะเนี่ยรดน้ำต้นไม้ แล้วมันจะขยายไปถึงไหนวะเนี่ยเราอยากตั้งบ้าน เมื่อไหร่เราบ้านเราจะขึ้นสักหลังวะเนี่ยเราจะมีบ้านอยู่ก็ทีไหมเนี่ยคืนเนี้ย เออขุดแร่ดีกว่าเผื่อมันจะเจริญงอกงามกว่าต้นไม้ว่ะ โหแร่มันมีอยู่ดงแค่เนี้ย ตัดแหลกตัดแหลก เออ โหแล้วมันใช้แร่อย่างเยอะเลยสามสิบ ตัดแหลกก่อน ตัดเป็นวงกลม เออตรงนี้ใกล้ต้นไม้ว่ะ เคลียร์เคลียร์ ครับครับ เออหูยดงแร่ว่ะคราวนี้สบายละ อือหือช่ำๆเลยคราวนี้ ตัดต้นไม้เพื่อเจริญเติบโต อืม เออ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  อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืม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  เอ้ยอ่ะเฮ้ยมันเป็นเหมืองเลยว่ะ แล้วทำไงอ่ะ กีฟ เขาบอกว่าต้องไปคราฟไอ้ที่อันนี้ก่อนเหรอต้องไปคราฟที่ไหนอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ เฮ้ยทำไมมันมีต้นไม้สีทองวะเฮ้ย อ๋อคูณสองว่ะเฮ้ยหูต้นไม้สีทองคูณสองแจ่มไปเลย เฮ้ยเฟี้ยวว่ะต้นนี้ว่ะ เอาเรื่องว่ะเฮ้ยนี่มัน หลังจากที่เราไปทำพืชทำสวนทำไร่ทำนามา เราก็มาขยายดินแดนว่ะ อยู่สร้างเกาะเป็นของตัวเองซะเลย อืมร่ำรวยร่ำซ้ำร่ำซ้ำ ขุดแหลกขุดแหลก เดี๋ยวนะแล้วอันนี้เมื่อไหร่เราจะสร้างได้อะต้องไปคราฟที่ไหน มีลูกศรมาทางแถวนี้เราตามลูกศรไปก่อนแล้วกันนะช่วงนี้เอ้ยมีปฏิทินอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเคม มีปลูกผักด้วยเหรอเอาเรื่องแล้วเอาผักไปปลูกตรงไหนวะเนี่ย อ่านี่ขยายกิจการเฮ้ยเริ่มมีบ้านแล้วว่ะ นี่ไงเหมือง เอาเสียตังค์ เป็นกรรม เดี๋ยวมันต้องทำไงอ่ะ ยี่สิบห้าบาท อันนี้เหรออ่ะ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยมัวละมัวละเออเออกดกดไปก่อน เฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อตกใจจ้างคนมาช่วยตกใจนู้นโอ้โหใครขึ้นมาเฮ้ยหูเฟี้ยวว่ะ เฮ้ยเราเริ่มเป็นผู้บริหารว่ะ เราเป็นประธานแล้วตอนนี้ จากที่เราเป็นคนงานตอนนี้เราขยายเติบโตเป็นประธาน เป็นประธานบริษัทละเริ่มเริ่มมีคนมาเป็นลูกน้องว่ะดีมากเออไอ ไอทิศเอ้ย อันนี้ชื่อทิศอะไรเนี่ย อันนี้ทิศเถื่อนแล้วกันทิศเถื่อน เอออันนี้ทิศเถื่อนกับอันนี้ทิศแหลม ทิศแหลมแม่งอู้ว่ะเมื่อกี้เนี่ยถ้าเราไม่เดินมานี่แม่งยืนนิ่งไม่ทำงานทำการเลยเนี่ยไอ้ทิศแหลมเนี่ย เนี่ยดูดิมันโดดลงมาเนี่ยดูดิ ไอ้นี่มันอู้งานว่ะไอ้ทิศแหลม เออไอ้ทิศแหลมอันนี้ไอ้ทิศถึกแล้วกันนะทิศถึกไอ้นั้นทิศแหลม ไอ้ทิศถึกแม่งขยันทำงานไอ้ทิศแหลมนี่ เผลอเป็นอู้เลย เออ โอ้ยแต่ตังค์หมดแล้วอะดิ ตังค์หมดแล้วอะทำไงอะ ไอ้ทิศทิศแหลมมันไปอู้อยู่ไหนวะอ๋ออยู่ข้างล่างเออ เฮ้ยเอาเรื่อง แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ตังค์จากเหมืองวะเนี่ยกดคีป ต้องครับครับครับโอ้ ไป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  อ๋อนี่จ้างคน โอ้ยมันขาดอีกพันสามว่ะ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อจ้างคนเพิ่มคนที่สองเฮ้ยอันนี้คอนฟิกได้ด้วยเหรออ๋อให้ไปเก็บอันนี้โอเคสวย อ๋อนี่เก็บไม้ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเฮ้ยเกมนี้สนุก เพลินว่ะเพลิน เล่นแล้วเพลิน เราก็ช่วยตัดไปก่อนตอนนี้เราเป็นผู้บริหารแต่เราก็ต้องเอาเปรียบลูกน้องไม่ได้ ต้องช่วยลูกน้องทำงาน เออยิ่งไอ้ไอ้ทิศแหลมนี่แม่งก็ชอบอู้งานด้วยเนี่ยเผลอเป็นเดินชิวเลย โอ้โหไอ้ทิศแหลมเอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยเราปลูกไงอ่ะเอ้ยเรามีผลไอ้นี่อยู่นี่ว่า ผลหมากรากไม้เออนี่ไงเฮ้ยมันปลูกได้ สวย เอ้าโอ้จะรดน้ำต้นไม้ เอ้ยเดี๋ยวนี่เขาเลย อ๋อขายของ เอาขายอะไรวะเนี่ย ขายอะไรไม่ได้เลย ไม่มีอะไรให้ขาย ซื้อ ซื้อไม่ได้ ไม่มีตังค์ ไม่มี Robux สักบาท โอ้ชีวิตน้ำตาจะไหลวะ เฮ้ย แต่ธุรกิจของเราก็มีไอ้ทิศแหลมกับทิศถึก มันก็ช่วยทำงานมันก็ดีอยู่ เออเออเออเดี๋ยวเราได้ของเยอะ เอาเอาไปสร้างสร้างก่อนดีกว่า เฮ้ย ไม้ไม่พอต้องคราฟว่ะ เออ เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เอาว่ะ อัปเกรดว่ะ ขุดก่อนขุดขุด ขุด เฮ้ย โอ้โห ไอ้ขวานเลเวลสองว่ะ เดี๋ยวเราต้องจัดการ หุ้ย ทำทำโห ได้ตังค์ด้วยนี่ว่ะ ไอ้ต้นสีทองอ่ะ เฟี้ยวจัด ชิลสุดๆว่ะเกมนี้ มันคือทางของเราแล้วล่ะ ดูละ เราก็ขยายกิจการของเราไปเรื่อยๆ เออ เฮ้ย มีสวนดอกมงดอกไม้ นี่อะไรอ่ะ สร้างอะไรก็ไม่รู้ ลองสร้างสักอันก่อนแล้วกันนะปึ๊บ อะไรวะเนี่ย ผึ้งเหรอ ผึ้งเหรอ หรืออะไร น่าจะเป็นผึ้งนะ เหมือนเป็นรังผึ้งเพื่อเอาไว้เก็บไอ้นี่ เอาไว้เก็บ เกสรดอกไม้แน่เลยว่ะ เอ้ย เอาว่ะ ธุรกิจเรา เกาะเราเริ่มเจริญเติบโตว่ะ มิสเตอร์เอ Island เขาบอกว่าให้ไปซื้อไอ้นี่ อ๋อ ไปซื้อ ไปซื้อ corn มาปลูก เออเออเออแล้วไอ้เนี่ย มันจะตายไหมเนี่ย เรารดน้ำต้นไม้ไม่ได้ด้วย รดยังไงวะ บอกให้ไปซื้อ corn มาปลูกว่ะ ไหนไหน corn corn อันนี้เหรอ กดซื้อ เอาแล้วมันกดซื้อได้วะน่ะ อ๋อ นี่สามสิบเหรียญทอง อุ้ย มีเครื่องขุดเจาะเหมืองด้วย โอ้โห ครบครันว่ะ นี่นี่นี่เจอโค้แล้ว โอ้แต่ตังค์ไม่พอ ไม่เป็นไรซื้อ corn มาปลูกก่อน เออ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันนะ อยู่คนละมุม ปึ๊บ เออ อุ้ย โอ้โห สีทองว่ะ ดูแล้วน่าจะเจริญเติบโตว่ะ เออ เกาะของเรา รอค่อยๆงอก ไอ้เนี่ยโหไอ้นี่กว่าจะโตอีกนานเลย อันนี้แหละ ถ้าจะโตเร็วว่ะ ข้าวโพดของเรา โอ้แล้วในระหว่างนี้ ไอ้ทิศถึกกับทิศแหลมมันก็ทำงาน เออ ดีว่ะ ไม่ต้องไป คอย เก็บเองว่ะ จ้างคนงานว่ะ เอ้ย เก็บไอ้นี่มาขายว่ะ เฮ้ยห้าสิบเลยเหรอ ราคาดี ราคาดี เอาอีก เอาอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า ขายหมดแล้ว โอ้จบเลย ไม่เป็นไรซื้อนี้ก็ได้ เออ เออสตรอเบอรี่ ช่วงนี้เราต้องลงทุนว่ะ การลงทุนของเรา เฮ้ย โอ้โหลุงนี้ซื้ออันนี้ก็ดี อีปิกด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรสตรอเบอรี่ ค่อยๆปลูก นี้แล้วกันนะ ปึ๊บ เออ นี่ไง เรามีประสบการณ์จากการปลูกผักเกมนู้นมาแล้วอะ เราก็จะสบายเลยเกมนี้ เฮ้ย อันนี้เราต้องขยาย ขยาย อันนี้น่าจะเป็นโซนสวนแน่ๆเลย ใช่ไหม เฮ้ย มันมีป้ายอะไรด้วยวะ มีป้ายเลย ไม่ใช่โซนสวนธรรมดาละ เฮ้ย เฟี้ยวว่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะ มันมีเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วย เฮ้ย เฟี้ยวจัด เกมนี้ อืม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  ต้องถางข้างล่างว่ะ ไอตัวนี้มันตัวอู้งานอ่ะ เผลอเป็นไม่ได้ เผลอเป็นอู้ตลอด เป็นไงบ้างวะ ข้างบนเนี่ย อาการเป็นไงบ้าง หมดสตางค์หมดเลย ไอ้ผึ้งนี่ต้องทำไงอ่ะ ต้องเก็บ แล้วมันเก็บยังไงอ่ะ ต้องเก็บไงวะเฮ้ย เอ้า ต้องเก็บไงอ่ะ เก็บไม่ได้อ่ะ ผึ้ง ผึ้ง ผึ้งไม่ทำงานเนาะ หรือว่ามันต้องไปหาผึ้งมาก่อน ไงมาเนี่ย มั่วๆไปก่อนแล้วกันนะ ถางต้นไม้ก่อนเผื่อเจอต้นไม้ ต้นไม้ทองงอก จะได้มีตังค์ เออ แต่ข้างบนนี้ไอ้พวกนี้ก็ทำงานได้ดีอยู่ ขยายพื้นที่ก่อน เอ้า แผ่นไม้หมด โอ้ย เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อื้อหือ ผ่านมาเจอพอดี เออ ต้องงี้ดิ ไม่เสียแรง เฮ้ย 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 ไอ้ ไอ้นี่มันมาจากไหนอะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย บุกรุกอะเฮ้ย ตำรวจ ตำรวจ เรียกตำรวจมาจับแล้วเฮ้ย บุกรุกเกาะเราอะเฮ้ย เออ บุกรุกเกาะเราได้ไงวะเฮ้ย ขยายก่อน ขยาย เฮ้ย ขยายถิ่นฐาน ขยายถิ่นฐาน เฮ้ย อย่า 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 นี่เป็นพื้นที่ของเรา ฐานก่อน เจริญเติบโต เจริญเติบโต เฮ้ย เพลงมันก็บิวแล้วด้วยนะ เออ สามร้อยห้าสิบว่ะ ใส่ต้องจ้างคนเพิ่มว่ะ เออ ต้องจ้างคนเพิ่มละ ดูละ เพื่อความเจริญเติบโตของเรา ไอ้ต้นไม้เมื่อไหร่มันจะโตวะน่ะ เฮ้ย โอ้โห เกมนี้เล่นแล้วเริ่มติดแล้วเนี่ย อาการไม่ดีแล้ว เฮ้ย สี่สิบหกแล้ว โอ้ อันนี้ยังสามสิบกว่าอยู่เลย แล้วอันนี้มันขยายแล้วมันไปไหนต่อเนี่ย โอ้โห เราใช้อย่างเปลือง โอ้โห ต้องไปไอทำไม้ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไม้ก่อน โอ้ย หาไม้มันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำไม้ โอ้โห นี่ทำนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ ไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ย โอ้หมด หมดแล้ว ไม้ ต้องตัดละ อ๋อ มันทำทิ้งไว้ได้นี่หว่า เออ หูต้นไม้เรามันเจริญเติบโตว่ะ เจริญเติบโต อืมอืม เจริญเติบโตครับ เดี๋ยวเราต้องไปขยายด้านล่างว่ะ ขยายเติบโตมากยิ่งขึ้น เอาเรื่อง นะครับ เฮ้ย ไม่ไม่คิดจะไปทำสวนทำไร่ของตัวเองเหรอเนี่ย เออ เอาแล้วไอ้ตรงนั้นเราหายไปไหนวะ เราต่อเติมอ่ะ อ๋อ นี่ห้าสิบไม้ ไป ต่อเติม เฮ้ย โอ้โห แปลงเบลเลอร์เลย แต่เราไม่มีผลผลิต เวรกรรมแท้ๆ โอ้ ไม่น่าขยายเลยตรงนี้ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราต้องเรียนรู้ผิดเป็นครูครับ ผิดเป็นครู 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 อืมอืมอืมเฮ้ย เดี๋ยวเราต้องกีฟโบ โบสิบอันใช่ไหม ไอ้โคโคสิบอัน โค้มไปเอามาจากไหนวะจำไม่ได้แล้วเฮ้ย ต้นทอง เออ ต้องงี้ดิ อันนี้เหรอ มันอัปเกรดไม่ใช่ละ เออ นี่ขยายฝั่งนี้ดีกว่า เออ ขยายฝั่งนี้ดูแต่จะเจริญงอกงามกว่า ไอ้ตรงเนี้ยขยายยังไงวะเนี่ย เออ สร้างไว้ก่อนหลายๆอัน สร้างไว้แต่มันเก็บไม่ได้อะดิเฮ้ย โอ้โห ต้นไม้ทองมาอีกแล้ว เฟี้ยว เฟี้ยว ความรวย ความรวยกำลังจะมา อืมอืมอืม อืมอืม นี่นะ เออ ได้ไม้มาเราก็ต้องไป คราฟใช่ไหม เออคราฟให้หมด เพราะยังไงไม้เราก็งอกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้ว ต้นไม้ของเรา เป็น เป็นพันธุ์แบบ พันธุ์แบบงอกได้เรื่อยๆ infinite เออ เป็นต้นไผ่ในตำนาน ไม่ใช่ต้นไผ่ดิ ต้นสนในตำนาน เฮ้ย ข้างล่างมันเติบโตแล้วว่ะ เฮ้ยโหเก้าสิบเก้าแล้ว เอาไปขายว่ะ ขายจะได้เจริญเติบโตจะได้ร่ำรวย เออ นี่ไง เฮ้ย โอ้โห สตรอเบอรี่มันเก็บขายได้เรื่อยๆนี่หว่า สบายแล้วคราวนี้ เฮ้ย อันนี้โอ้มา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 ขายขายขาย เอาสตรอเบอรี่มาขายครับผม โอ้รวยเละครับ โอ้โห เฮ้ย ต้องลงทุนเพิ่มแล้วว่ะ เฮ้ย ลงทุนเพิ่ม เอ้ย นี่ไง ซื้ออันนี้มาเท่าไหร่ สาม สองอัน ใช่ป่าวะ กี่อันอะ โอ้ครับ แล้วก็อันนี้ด้วย โอ้ซื้อหมด เอ้ย นี่ไงผึ้ง โอ้โห ตาตังหมดแล้ว โอ้ต้องซื้อผึ้งจากตรงนี้นี่หว่า แล้วโคโคนี่เราไปทำอะไรอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่เอาไว้อย่างนี้ ใช่ไหมใช่ป่าวะ เอา เอาเอาเอาเออ นี่กีบ เอาเราใส่ไปสองอันเลยอ่ะ เจริญแล้วไง อ๋อ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นทอง อ๋อ เอามาหลอมเหรอ เฟี้ยวจัด ในระหว่างนี้เราก็ตัดต้นไม้ไปก่อน เดี๋ยวหาตังไปซื้อผึ้งมาใส่รังว่ะ มันจะได้เก็บเกสรดอกไม้ให้เรา อุ้ย สงสัยมันจะ ยันหว่างป่าวะเนี่ยเกมเนี้ย เพลินจัดเลยเนี่ย เล่นไปเล่นมา <laughs> เล่นไปเล่นมาก็เพลินจัดเลยเกมนี้ เออ